โอเคสวัสดีครับทุกคนมาครับวันนี้ลุงตู่จะพาเพื่อนๆครับมาดูลูกศิษย์ลุงตู่นะครับวันนี้ก็มาเรียนสูตรขนมครกที่บ้านนะครับเดี๋ยวเราจะไปถามดูนะว่าวันนี้เรียนขนมครกเป็นยังไงกันบ้างนะครับมาดูกัน สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ครับเป็นไงบ้างครับวันนี้เรียนขนมครกวันนี้เป็นไงบ้าง
ง่ายมากค่ะ
ง่ายไหมวันนี้ง่ายไหมได้
ง่ายค่ะ
ทำไม่ยากใช่ไหม
ค่ะทำไม่ยากทำง่ายมากค่ะ
ง่ายมากๆเลยเห็นไหมแค่ง่ายแค่ง่ายแค่ร่อน
ค่ะแคะก็ง่ายแคะง่ายแคะร่อนค่ะ
เห็นไหมครับ เดี๋ยวลุงตู่ถามครับว่ามาจากไหนครับมาจากไหน
มาจากสระแก้วค่ะ
นี่ครับมาจากสระแก้วครับเดินทางมาตั้งแต่เมื่อคืนตี 3
ตี 3ค่ะ
โอ้โหมาถึงแต่เช้าครับวันนี้มาถึงแต่เช้าครับวันนี้ตามมาถึงแต่7 โมงเช้าแล้ววันนี้
มองค่ะ
นี่ครับดูแค่ง่ายๆครับดูกล้องดูใกล้ดูแค่แค่ง่ายใช่ไหม
แคะง่ายค่ะเพราะอันนี้ยังไม่ได้ตัด <laughs> อันนี้
นี่เห็นไหม โอ้ไม่ตัด ดูครับไม่ตัดใช่ไหมยกขึ้นมาทั้งดวงเลยเห็นไหมนี่เห็นไหม
อันนี้ลืมตัดค่ะ
ง่ายๆครับ ลุงตู่สอนให้แค่ง่ายใช่ไหมเห็นไหมเรียนไม่ยากครับเรียนทางของลุงตู่ง่ายๆเนอะแล้วเป็นไงครับรสชาติเป็นไง
ง่าย อร่อยค่ะ หวานมันกรอบพอดีค่ะกรอบนอกนุ่มใน
อร่อย เนอะ โอ้โห
อร่อยมากๆเลยค่ะ
เนี่ยดูก่อนให้ดูดูนี่เห็นไหมนี่ครับผลงานลูกศิษย์เป็นไง
<laughs>
เห็นครับขั้นตอนนะไม่ยากครับเรียนกับลุงตู่ง่ายๆครับทำเป็นทุกคนเห็นไหมนี่
ค่ะ
โชว์นี่ดูนี่
นี่ สวยไหมคะ
เห็นไหมครับตัวนะครับดูหน้าครับ
ค่ะ
หน้าเต็มๆหน้าไม่ยุบเห็นไหม เหมือนไหมเหมือนไหมเหมือนที่ทำในคลิปไปดูไหมเวลาที่ตู่มาเรียนเนี่ยเหมือนเนอะ
เหมือนค่ะ
เรียนกับลุงตู่ไม่ง่ายไม่ง่ายไม่ยากนะครับ
ไม่ยากเลยค่ะ
ลุงตู่ดุเนอะดุ
ไม่ดุใจดีค่ะป้าก็ใจดีค่ะ
นะป้าใจดีใช่ไหมครับโอเคแล้วจะขายที่ไหนครับจะขายที่ไหนขายเมื่อไหร่
ค่ะ ขายอยู่ที่ร้านตัวเองค่ะ
มาที่ไหนอ่ะฝั่งร้านเผื่อลูกศิษย์แถวนั้นมีได้ไหมหา
เอ่ออลันค่ะ
แถวอะไรนะครับอยู่แถวอะไรตาแก้วนะใครอยู่แถวไหนครับแป๊บไปชิมได้นะครับจะขายเมื่อไหร่
แถวอลัน ค่ะ ก็ประมาณ2-3 วันนี้แหละ
โอเคแล้วค่ะต่างทางวันนะครับถ้าใครอยู่แถวอันตาแก้วครับแวะไปชิมนะครับทุกร้านขนมครกของที่ ชื่อร้าน
พี่สาวค่ะ
ชื่อสาวนะครับร้านขนมครกของร้านขนมครกชื่อร้านขนมครกพี่สาวนะครับนะใครอยู่แถวนั้นไปกินได้นะครับโอเคเพื่อนๆถ้าเลยครับอยากจะเรียนสูตรขนมครกครับก็มาเรียนกับลุงตู่นะครับนะแบบตัวต่อตัวทางออนไลน์นะครับลุงตู่สอนหมดทุกขั้นตอนนะครับเพื่อนๆไว้เจอกันนะครับ